นะคุยกันเรื่องเอานี่ครับบัตรประกันอาวุธครับ
มีแบบอยู่เยอะมากเลยแล้วเราต้อง มันอยู่ดีๆมันก็เข้ามา เพราะช่วงนั้นเห็นเขาบอกว่าตู้มันบักมั้ง เดี๋ยวของหายเดี๋ยวของเพิ่ม
ตู้บักหรือฟินมาไอดี
ไอฟิล์มมันโดนแบนยังไม่โดน
ฮัลโหล
ครับ
เฮ้ยเพื่อนมึงอ่ะ
ครับผม
ไอ้เชี่ยแม่งมาขอตังค์ไอ้ตู้แบบร้องห่มร้องไห้ขอตังค์ไอ้ตู้อยู่หน้าสภาเนี่ย
ไอ้ครับนะ
ไอ้เชี่ยบังอ่ะ โหโคตรเสียศักดิ์ศรีเลยว่ะมึง
ใครเป็นคนมาร้องไห้
ไอ้เชี่ยบังอ่ะร้องไห้แบบไม่มีตังค์แล้วขอตังค์ไอ้ตู้เนี่ยมึงเลี้ยงเพื่อนมึงยังไงเนี่ย
ศูนย์ชิบหายเนี่ยผมจัดการเลยครับนะ
โอเค ว่าไงหลาน
จุนลุงหวัดดีนะ
สวัสดี
ไหนจุนลุงทำงานที่ไหนอ่ะ
อ๋อตอนนี้มันมีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง
ปัญหาอะไรเหรอ
อ้าวแล้วเองไม่ไปเตรียมตัวเหรอไม่ไปฟาร์มเหรอ
ฟาร์มทำไมอ่ะ
เอา
ลุงให้หนูฟาร์มได้แล้วเหรอนะ
เอาไปฟาร์มสิเองต้องเจอกับดูไว้นะ
หนูต้องวันนี้หน
มิเกล
ูต้องตีกับพ่อดูเร็วตอน3 ทุ่มมั้ง
อ๋อตีไปตีไปเถอะนะ
ดู
ว่าไง
ถ้าหนูแพ้หนูก็ไม่ได้เข้าแดง
ถ้าแข้งถ้าแพ้ก็จะไม่ได้เข้าแก๊ง
ไม่ได้เข้าแดงนะ เราต้องจ่าย2 ล้านด้วย
พี่อย่าไปฉีดกับความพูด ไม่ค่อยถูกแล้วพี่
กดดัน กดดันตัวเองทำไม มึงจะกดดันตัวเองทำไม
หนูไม่ได้ตูดดัง
ได้ กดดัง
กดดันกดตังอะไรเนี่ยฮะ
ตูดดัง
ตังทำไม
ไม่ใช่หนูบอกว่าตูดดัง
มึง ฟังลุงนะมึงทำเต็มที่ไปเหอะสุดท้ายแล้วพ่อมึงอ่ะ
ครับ
เขาก็รักมึง
ครับหนูรู้ว่าป๊ารักหนู
เออ นั่นแหละ ทำให้มันเต็มที่แค่นั้นนะเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปกลัว
ได้
เข้าใจปะ
ทำไมจะไม่ดูล่ะ
มึงจะกลัวอะไร
ตังไม่ได้หาไม่ได้ซะหน่อย
อะไรนะ
เงินในไม่ได้หาง่ายๆวันโด
เอา แล้ว
มันเลอะก็เช็ดสิ
มึงตีกันตัวตัวนะพ่อกับลูกนะ ขอบคุณกิฟต์ซับครับไคโต
ไม่ตีกัน12 12ตีแบบดีสปอร์ตนะ
ตีสปอร์ต
น้อง
เงินเดิมพัน
เงินเดิมพัน2 ล้าน
2 ล้าน
น้อง
มึงคิดว่าพ่อมึงเป็นคนใจร้ายปะล่ะ
ไม่หรอกมั้ง
มึงอะรู้ดีที่สุดมึงอะรู้ดีที่สุด สุดท้ายแล้วอะกด มึงกดดันตัวเองไปมึงก็ทำเหี้ยอะไรมากกว่าเดิมไม่ได้จริงไหมล่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดขนาดคุมกำเนิดยังเกิดได้เลย
ใช่แต่ทุกอย่างของฉัน
ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องเครียดเหี้ย ไปทำให้มันเต็มที่
บูน้ำดูลุง
ลุงจะให้พรมึง
พรอะไร
ขอบคุณเร็วขอบคุณเร็วโอ้โหน้ำไม่เคยเลยใครฟังเลยเนี่ย
โห
เป็นบุญมากเลยนะได้ยินเสียงเลยนะ
อะไรเน่าเนี่ย ลุง ได้กลิ่นปะ
ปากดีนะไอเด็กเหี้ย นี่คุณปู่มึงอยู่นู่นน่ะคุณปู่มึงอยู่นู่นน่ะคุณปู่หลงอ่ะ
ปู่ไหน
คุณปู่หลงอ่ะ
ใส่หมวกนั่นแหละ
จะไปดูนั่นไงไหน
นั่นไงดูไว้อ่ะยืนอยู่นั่นน่ะปู่หลงอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
ทำไมเรียกปู่อ่ะ
เอาก็เป็นพี่ชายแท้ๆพ่อมึงอ่ะ
ว่าต้องเรียกตา
เออ
เอ้ยเรียกลุงก็พอ ลุงหลง
ไปดิ
เขาทำอะไรกันอ่ะทำไมเขาใส่สูทเต็มๆเลยวะน้ำ
เอ็งลองวิ่งเข้าไปดิแล้วบอกว่าพี่ตู้ที่รัก
เป็นห่วงที่รับหลังแล้วก็
ไม่เอาเดี๋ยวแฟนเขาจะจบให้ดิลุง
มีข้าวเปล่าโรงพยาบาลไม่รู้ว่าเป็นไรชอบเข้าโรงพยาบาล ทั้งที่ไม่สลบก็ไปโรงพยาบาล
ไปทำอะไรโรงพยาบาล
เอะไปโรงพยาบาลไม่รู้ถาม
เป็นเจเลกูก็ต้องตรวจทุกหน่วยงานแหละ
แต่แวะโรงพยาบาลบ่อยที่สุด เรื่องนี้ไอ้ไก่มันก็รู้ดีแต่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกมันเป็นอดีตไปแล้วไง
โรงพยาบาลมันใกล้สอนอสุด
ถึงกับก็ต้องเลิกกันอ่ะเพื่อต้องไปโรงพยาบาลอ่ะแต่มึงก็คิดเอาเองแล้วกัน
โรงพยาบาลมีชื่อใครปะมีชื่ออะไรไหมที่ยอม
ไม่เอเออะไรสักอย่างไม่รู้ผมไม่รู้นะ
อ๋อเอโตคนปล่อยยาแต่ก่อนไงบิลลี่เอโต ขับกูจำได้
อะไรพี่
เอวา
ขอบคุณรีซับด้วยสี่ครับจตุพงศ์ขอบคุณมากครับมีต้อนรับนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ใช่แล้ว
ตู้ ครับเรื่องนี้กูเสียเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับพี่
มึงเล่นเอาแบบบางแบบเอาตายเลยเหรอพูดเรื่องเนี้ยไอ้ตู้
เสียกระเป๋าหนึ่งใบ
คือไหน
หนึ่งช่อดอกไม้ใหญ่ ข่าวเมื่อกี้
โรงพยาบาล
ไม่รู้เสียงหลุดไม่รู้ว่าใครข่าว
แรงมาเลยเหรอ
มันทำคิดว่ามันเท่
จำได้ไหมลูกพี่อ่ะคนหนึ่งอ่ะเอเลี่ยนอ่ะที่พี่ให้เขาไปเรียกมามีมามีมามีอ่ะแต่ที่เขายังไม่รับอ่ะ
ตายจากพี่ไปนานแล้วเอเลี่ยนอ่ะ
อ๋อมันตายไปแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
เข้าใจแหละคนมันอยากโสดอ่ะยอมเสียแม้กระเป๋าแล้วก็ยอม
มาแล้ว
ด้วยความว่าที่เราอยากโสด
ดีๆนั่งดีๆถ่ายสตอรี่
เข้าใจ
ตอนนี้พี่ก็โสดสดอะ
ว้า
เสี่ยวด้วย
ตายแล้วโสด
เสี่ยวด้วย
FC หูรุนแรง
ครบอ่ะ3 สออ่ะมึงกับน้องมึงอ่ะที่ทำนมมาไอ้สัตว์
โอ้ได้20 ดวงครับชาตุพงศ์
เสี่ยวหรอก
มึงก็มากระอกข้างๆกูให้มันด่าได้สัตว์
ดูม้ากับม้าไม่ดูกับหมู
ลองนี่ไง
อยู่วะมึงกับน้องมึงทำนมด้วยกันแพ็คคู่อ่ะกูถามเนี่ยถามจริงฮะ
มึงไปลองให้ลุงเฉินช่วยดิ
มึงกูถามเนี่ยมึงน้องมึงคิดเที่ยอะไรวะไปทำพร้อมกันอ่ะทำ1 ปี 1อ่ะกูถามเนี่ยฮะคิดเที่ยอะไรวะทำนมเบ้าใหญ่กูถามเอาถามมากูถามมาสงสัยแค่นี้แหละตอบกูแค่นี้คือไอ้มึงทำนมให้ใหญ่เข้าใจแต่มึงทำแต่หัวนมเข้าใจกูงงนี่แหละเพื่ออะไร
เฉินดูดิดิ
นะครับอันนี้ผมแจ้งไปได้ไหมเนี่ยครับนะ
ปานเหรอหรือไงกูถามเนี่ย
ไม่ได้คือมึงจะมาแจ้งไปในเรื่องที่มันจริงไม่ได้
เอานะพวกมันเหรอ
กูไม่ได้เป็นพวกใครกูยึดหลักความจริง
ใครเว้ยเออโชว์ถอยไปซักไป
งั้นเดี๋ยวเนี้ยจะล้มมวย
ปกติก็เหมือนล้มอยู่แล้วนะจะล้มอีกเหรอยิ่งกว่าเดิมไปนะ
อีสปอร์ตไม่มีกูก็ไม่มีแชมป์แค่นั้นแหละ
ลุงเฉินไล่หนูดีเนาะ
คุมธง
นั่นแหละมันทะเลาะกับเพื่อนอยู่
ธงเลยวันนี้ไม่มีธงยังไงทำไงไอ้น้าส้นตีน
เดิมพันไหมล่ะจับนอก
กูไม่จับนอกหรอกไอ้สัตว์จับในเกงในก็ได้กูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยหน้าอินหน้าพาอิสลามฮินดูผมบอกให้
เฮ้ย ไปทางศาสนาแล้วบาปจริงๆเลยมึงอะโต้
ครับ
ลองพูดบุญแบบปากกว้างให้พี่ดูดิ
พูดอะไรนะ
เอาเด็ก
บุญแบบปากกว้างแล้วบาปแบบปาก
ถ้าเด็กมึงพูดได้กูเชื่อเรื่องบุญกับบาปอะเอาเด็ก
บุญแบบปากกว้างใช่ไหม
เออ
พูดไม่ได้ครับพี่มันไม่ออกจากปาก
ลองดูก่อนดิ
เออปากกว้างละ
เด็กยังไม่รู้เรื่องบุญกับบาปเลยจะมาสอนกูไหมวะ
วันนี้ดูรักครับ
สอนเด็กมึงก่อนดีกว่าให้พูดบุญแบบไอเนี่ยบุญแบบปากกว้างให้ได้ก่อนดีกว่าเพื่อนแล้วก็มาบอกกูดีกว่าจริง
กูจะไปรู้เหี้ยอะไรอ่ะ มึงไม่นับถือตือเป้ไก่เหมือนกู
ไปวะไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อย่าเลยดีกว่า
เอาดิ
เราตรงเนี้ย
เอาดิ เล่าให้ฟังหน่อยดิ
น้ำแน่
กูเคยโดนแล้วกูเคยโดนแล้วไอ้เตโป้ไก่เนี่ย
อย่าเลย
เอาดิ
มัน
อันนั้นเป็นโลกเงียบดีว่ะ
มันยังไม่รู้คุณค่าของชีวิตนะ
กูได้รู้กูได้รู้ด้วยเอาดิ
เอาทุกสิ่ง
ถ้ามันโตกว่านี้มันจะรู้นะว่าการที่มีชีวิตที่ดีเนี่ยมันมากกว่าการต่อยตีกันนะ
พูด
กับการยืนด่า
พี่เป็นใครวะ สีแม่งดีเอาไว้สัตว์
พี่กูเป็นเฮียเลยเนี่ย
เลิกเมียแล้วไงไม่รู้เหรอ
ใช่เหรอ
เออ
เลิกแล้วเหรอ
จริงปะเนี่ย
ไม่เอามาแล้วเลิกไปแล้ว
จริงปะเนี่ยพี่หลง
การปล่อย
กลายเป็นคนสองบุคลิกไปแล้ว
ไม่ใช่การยอมแพ้นะ
ไอพี่ เลิกจริงเหรอ
อ๋อเฮียเลยนะ
เขาไม่ทาง
แต่เป็นการยอมรับตัวเอง
เฮ้ย
หลุดไปแล้วนะคือสติไม่เหลือแล้วนะ สมองคือไม่เหลือแล้วนะ เออ เอาถามจริงเอามึงอ่ะคนอ่ะแฟนตื่นมาเนี่ยมันพูดอย่างนี้ตลอดเวลามึงอ่ะงงวะล่ะถามกินข้าวยังบอกการปล่อยวางอ่ะ มึงว่ารั่วป่ะ
ไม่พี่ผมโดนเมียทิ้งเหรอหรือว่าทิ้งเมีย
โดนทิ้ง
อะ
ชีวิตวัยรุ่นมันก็อย่างนี้แหละ
เห็นป่ะเนี่ย
มองไปแต่ข้างหน้าแต่ไม่มองคนข้างหลัง
เห็นป่ะเป็นไง
เฮียจะแอกเสียงทำเฮียอะไรเนี่ยพี่
ผมเชื่อ
เมียมาถามอาบน้ำยังมันตอบอย่างเงี้ยอ่ะรั่วป่ะ เหลือแล้วสมองอ่ะ เลยกลายเป็นคนสองบุคลิกไปแล้วตอนเนี้ย เป็นกรรมจริงดูคบเพื่อนในสัตว์บังแต่ละคนดีๆทั้งนั้น
แต่มันถูกกฎหมายอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเลยได้ลง
พ่อหมอ
วัยรุ่นน้ำใบเหรอ
แต่ถูกกฎหมายเหรอ
แน่นอนเลยวะ
ไอ้บัง
อัพนะ
เหลือ100,000แล้วนะ
อ้าวนะทำไมรถอีกแล้วอ่ะ
ฮะ มึงรู้อยู่แล้ว
ครับนะ